เวลาเราพูดถึงการต่อสู้กันระหว่างทำเนียบขาวกับธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า Fed เนี่ย มันฟังดูเหมือนเป็นข่าวใหญ่ในยุคของเราใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะบอกว่าจริง ๆ แล้วศึกนี้มันมีมานานมากแล้วล่ะครับ เรื่องนี้มีรากที่หยั่งลึกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โอ้โห นี่เป็นคำพูดที่ดุเดือดมากเลยนะครับจากอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งมันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนสุดๆ เลย ที่ทำให้เราเห็นภาพความตึงเครียดระหว่างความต้องการทางการเมือง กับความเป็นอิสระของธนาคารกลางในยุคสมัยของเราเนี่ยแหละครับ เอาละครับ ส่วนแรกเรามาเริ่มกันที่ความขัดแย้งในยุคปัจจุบันกันก่อนเลย ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธาน Fed เจอโรม พาวเวล แล้วอะไรคือหัวใจของความขัดแย้งนี้กันแน่ คือจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องของเป้าหมายที่เดินกันคนละเส้นทางเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ฝั่งประธานาธิบดีเนี่ยก็มักจะอยากกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ๆ เพื่อผลทางการเมืองใช่ไหมครับ แต่ภารกิจของ Fed คือการมองเกมยาวครับ ต้องสร้างเสถียรภาพทางด้านราคาและการจ้างงานในระยะยาว ซึ่งไอ้ความต่างตรงนี้แหละครับ ที่เป็นต้นตอของความตึงเครียดทั้งหมด แล้วข้อเรียกร้องของทรัมป์เนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนและหนักหน่วงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกมาเรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยแบบฮวบฮาบเลยนะ ไปจนถึงการกล่าวหาว่าพาวเวลดื้อรั้น หรือแม้กระทั่งตั้งคำถามออกสื่อเลยว่า เขามีอำนาจปลดประธาน Fed ออกจากตำแหน่งได้หรือเปล่า นี่คือแรงกดดันแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในยุคใหม่ๆนี้ครับ แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือแรงกดดันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่เลย เราลองย้อนเวลาไปฟังเสียงสะท้อนจากประวัติศาสตร์กันหน่อยดีกว่า รู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนภาพสะท้อนที่น่าทึ่งมากๆของเรื่องราวในอดีตเลย โดยเฉพาะเรื่องระหว่างประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันกับประธาน Fed ในยุคนั้นที่ชื่ออาร์เธอร์เบิร์นส์ แล้วเราไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ ดูข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นนี้สิครับ กราฟนี้แสดงความถี่ที่ประธานาธิบดีมีปฏิสัมพันธ์กับ Fed ดูแท่งของนิกสันสิครับ พุ่งโด่ขึ้นไปเลยสูงถึง 160 ครั้ง ลองเทียบกับของคลินตันสิครับ มีแค่ 6 ครั้งเอง ตัวเลขนี้มันไม่แค่แค่สถิตินะครับ แต่มันคือหลักฐานชั้นดีที่ชี้ให้เห็นถึงแรงกดดันทางการเมืองที่เข้มข้นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วทำไมนิกสันถึงทำขนาดนั้น คือเขาเคยมีบทเรียนราคาแพงจากการแพ้เลือกตั้งในปี 1960 ซึ่งตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดี เขาก็เลยฝังใจมาตลอด พอมาถึงช่วงก่อนเลือกตั้งปี 1972 เขาก็เลยเดินเกมกดดันเบิร์นส์อย่างเป็นระบบเลยครับ เพื่อให้คงอัตราดอกเบี้ยต่ำๆเอาไว้ เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่หวังผลให้เศรษฐกิจดูดี เพื่อให้ตัวเองได้กลับมาชนะเลือกตั้งอีกครั้งนั่นเอง คำถามคือแล้วเราจะวัดผลกระทบจากแรงกดดันที่ว่านี้ได้ยังไง ตรงนี้แหละครับ ที่นักวิจัยมีวิธีที่ฉลาดมากในการเปลี่ยนเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ให้กลายเป็นข้อมูลที่จับต้องได้ นักวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่าแรงกระแทกจากแรงกดดันทางการเมืองครับ แนวคิดหลักๆก็คือ การพยายามแยกการตัดสินใจที่น่าจะเกิดจากการเมืองล้วนๆ ออกจากการตัดสินใจตามสภาวะเศรษฐกิจปกติ เพื่อให้เราเห็นผลกระทบที่แท้จริงของการแทรกแซงนั้นๆ ได้แบบชัดๆ เลย แล้วพวกเขาทำได้ยังไง มันมี 3 ขั้นตอนหลักๆ ที่น่าสนใจมากครับ 1. คือรวบรวมข้อมูลมหาศาลเลยนะ จากตารางเวลาทำงานของประธานาธิบดี ย้อนไปตั้งแต่ปี 1933 2. คือการหาลายนิ้วมือของแรงกดดัน ซึ่งก็คือรูปแบบการประชุม หรือการโทรศัพท์ที่มันเข้มข้นผิดปกติ เหมือนกับที่นิกสันทำกับเบิร์นส์เป๊ะๆเลย และ 3. พอเจอลายนิ้วมือที่ตรงกันปุ๊บ เขาก็จะระบุเลยว่านี่คือแรงกระแทกทางการเมือง แล้วก็ไปวิเคราะห์ผลที่ตามมากับเศรษฐกิจ เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจแนวคิดนี้แล้ว คราวนี้มาถึงช่วงไฮไลท์กันบ้าง เรามาดูผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจอันน่าทึ่งที่งานวิจัยนี้ค้นพบกันดีกว่า และนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจที่สุดครับ บวก 8%นี่คือระดับราคาที่สูงขึ้นในระยะยาวนะครับ ซึ่งเกิดจากแรงกดดันทางการเมืองแค่ 6 เดือนเท่านั้น แล้วที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ นี่เป็นแรงกดดันที่มีความเข้มข้นแค่ครึ่งเดียวของที่นิกสันทำเท่านั้นเองนะ แค่ครึ่งเดียว ผลการวิจัยข้อแรกเลยชี้ชัดมากครับว่าแรงกดดันทางการเมืองเนี่ยนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มขึ้นแบบแป๊บๆแล้วก็หายไป แต่มันเป็นผลกระทบที่คงอยู่ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ ส่วนผลวิจัยข้อที่ 2 นี่สิครับ ที่น่าจะทำให้นักการเมืองหลายคนต้องคิดหนักเลย นั่นก็คือไอ้แรงกดดันทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยแม้จะตั้งใจกระตุ้นเศรษฐกิจแค่ไหน แต่มันกลับไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นจริง ๆ เลยครับ แถมบางทีอาจจะส่งผลเสียในภาพรวมด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือได้เงินเฟ้อมาเต็มๆ โดยที่ไม่ได้อะไรดีๆ ตอบแทนกลับมาเลย ไม่คุ้มเลยนะครับ ครับ เราพูดเรื่องการเมือง เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจกันมาเยอะแล้ว แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรายังไง การที่ระดับราคาสูงขึ้น 8%เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนจอนะครับ มันส่งผลกระทบกับเราโดยตรงเลย มันหมายความว่าเงินออมในบัญชีของเรามีค่าน้อยลง ของกินของใช้ ค่าน้ำมันแพงขึ้น และที่สำคัญคือ การวางแผนชีวิตเพื่อวัยเกษียณ มันก็กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีก ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ยมันสนับสนุนแนวคิดหลักที่ว่าธนาคารกลางที่เป็นอิสระจากแรงกดดันทางการเมือง จะสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้ดีกว่า เพราะอะไรก็เพราะพวกเขาสามารถตัดสินใจในเรื่องที่ยากลำบาก หรืออาจจะไม่เป็นที่นิยม แต่มันจำเป็นเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้นั่นเองครับ และนั่นก็ทิ้งคำถามใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ ไว้ให้เราขบคิดกันครับว่า ในยุคสมัยที่การเมืองมีความแตกแยกอย่างรุนแรงแบบนี้ ความเป็นอิสระ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของธนาคารกลางจะสามารถยืนหยัดอยู่รอดต่อไปได้หรือไม่ในอนาคต